สวัสดีครับ พี่แฟงครับ เภสัชกรหญิงภาชินีเสาแก้วครับ จบที่คณะเภสัชศาสตร์รุ่นที่ ยี่สิบสอง ครับ จริงๆถือว่าเป็นโชคดีอย่างหนึ่งเลยคือ มหาวิทยาลัยรังสิต ไม่ใช่มหาวิทยาลัยที่เป็นท้องถิ่นของจังหวัดใดจังหวัดหนึ่ง ทำให้นักศึกษาที่เข้ามาเรียนเนี่ยหลากหลายพื้นที่มาก ตอนที่เรียนที่วิทยาลัยเภสัชตอนที่เรียนช่วงปีแรกๆครับ ปีหนึ่ง ปีสอง ปีสามเนี่ยคณะอาจารย์ที่อยู่ในวิทยาลัยเภสัชของมหาวิทยาลัยรังสิตเนี่ย บ่มเพาะนักศึกษา ให้มีความรอบรู้นอกเหนือจากทางวิชาการทางด้านอื่นๆ อย่างเช่นเรื่องการเข้าสังคม อาจารย์หลายๆท่านที่มีความเชี่ยวชาญจากหลายๆสาขาแขนงสาขาต่างๆ อย่างเช่นทางด้านการตลาด ทางด้าน การ present หรือว่าถ้าทางสายวิชาการก็อันนี้แน่นอนอยู่แล้ว เพราะว่าทางอาจารย์มาสายวิชาการอยู่แล้ว ในในส่วนชมรมเภสัชกรภาคใต้เนี่ยเขาจะมีการคัดเลือกเภสัชกร แล้วก็จะมีคณะกรรมการของทางชมรมเนี่ยเขาคัดเลือกจากรายชื่อ แล้วก็เสนอชื่อขึ้นไปเพื่อแต่งตั้งขึ้นมาเป็นรางวัลเภสัชกรภาคใต้ดีเด่นนะครับ ตอนนั้นจำได้ว่า จบม หก แล้วก็เราก็มาสอบ ตระเวนสอบหลายที่ครับ แล้วก็ประกาศผลพร้อมๆกันพอดี ก็เลยติดสองคณะ คือคณะวิศวะกับคณะเภสัชที่มรังสิต เรารู้สึกว่าที่ที่บ้านที่ครอบครัวเนี่ยเรามีธุรกิจร้านขายยาด้วย ก็เลยตัดสินใจเรียนคณะเภสัชแทน ก็ฝากถึงน้องๆที่ที่กำลังตัดสินใจอยู่นะครับ ที่อยู่ในชั้นมัธยม วิทยาลัยเภสัชหรือว่าคณะเภสัชเนี่ยเรา ผลิตบุคลากรที่เป็นเภสัชกรออกมา ให้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับด้านตัวยา แล้วก็ พวกสารเคมี หรือว่า เครื่องสำอาง แล้วก็การมาเรียนที่วิทยาลัย เภสัชศาสตร์ของมหาวิทยาลัยรังสิตเนี่ยอย่างตัวแฟงเองเป็น แอล จี บี ที ตอนที่มาเรียนก็ทางคณะหรือว่าอาจารย์เองเนี่ยตั้งแต่มาเรียนเนี่ยเรา happy มาก เราไม่เคยโดนบูลลี่เลย ทุกอย่างอยู่ที่ความพยายามของเราทั้งหมด โดยที่ทางมหาวิทยาลัยเนี่ยก็ไม่ได้ไม่ได้จำกัดเพียงแค่ว่าให้เรียบร้อยถูกต้องตามระเบียบของทางมหาวิทยาลัยแค่นั้นเองครับ